มาพี่ผมเมื่อกี้เนี่ยมันคนเล่นมาพี่ผม
สมกับเป็นประธาน ของเรา ซ้ายซ้ายขวาไปก่อนขวาไปก่อน
ให้มันรู้ว่าไผเป็นไผ
ขวาไปก่อนขวาไปก่อน
ใส่เลย
บ่เฮ็ดทั้งหลังทั้งนานละ มันบ่เฮ็ดทั้งหลังทั้งนานละเราบ่บังคับ เดี๋ยว ถอยก่อนถอยก่อนถอยเลยถอยเลย
มันเป็นผาเด็ดทั้งนั้น
มันเป็นก้อนหิน ถอยก่อนถอยก่อนถอยขึ้นมาตั้งหลักก่อน
มาได้เรือล็อกไปมาได้เรือ
ได้แต่ว่าเจ้าต้องมาพี่รอเจ้ามาพี่เพี่รอเจ้าต้องมาพี่ ถอยก่อนถอยก่อน
ทั้งนั้นเป็นยังมันสั้นลงไปดิ
สันแมนมันเป็นก้อนหินก้อนใหญ่ครับกระโปงเจ้าอยู่น่ะ มันเป็นก้อนหินใหญ่ครับกระโปง ถอยก่อนถอยก่อน ถอยมาเอาตั้งจังหวะตั้งหลักไม้ก่อน
มันห้องตัวใดเด้อ หัวมันค้ากระปุกตัวนี้เด้อ
ทั้งหน้าทั้งหลังละ
เนี่ย
มันเปลี่ยนไหมเนี่ย บ่มันสิล็อกแล้วพี่น่ะ มันสิมันล็อกแล้วเนี่ยมันล็อกต่อไม้มันน่ะ ล็อกต่อไม้ลงไป
อันนี้มันคนเล่นเดี๋ยวนี้
ว่าเนี่ยขั้นเหยียบนี่ปุ๊บตัวนี้มันติด
มันบ่บังคับแล้วมันบ่มาแล้วเจ้าต้องปีนขึ้นพูดก่อน ล้อขวาเจ้าต้องปีนไปพูดก่อน
นะครับตอนนี้ รัตนเซิน 03แล้วก็
บังคับมาได้
56 5
บอกว่าได้เดี๋ยวมือน่ะ
เราแม็กครับกำลังโซเลกันอยู่ว่า จะให้ประธานเราไปทางไหนดีนะครับซ้ายหรือขวา
แกจะไปทางไหน
วันนี้ในอีกมุมหนึ่งของประเทศไทยครับพี่น้อง
ถอยได้โยถอยรถ ถอยไปอีกโยมันบังคับลงคือเก่าละ
ตามภาษาออกมาครับ
มันจะไปฟิวมันบังคับไปเก่ามันก้อนหิน มันบังคับไปโยจะถอยมันก็ต้องถอยมันอย่างก่อน เดินหน้าต่อไปได้ดินะ
เขาเสียวหน้าแบงไหน
หน้ามาเพีย
หน้าไปเฉียบต้นไม้เลยพี่
มันจะบังคับล้อหน้าขึ้นไปโยนะก้อนหินนะ ไปเลย แม่งไปไกลก็เข้าวันอ่ะ
เอาไปแล้วพูดทั้งวัน
ตรงมันนี่
วิ่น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 มา
วินทำงานได้ไหม
ตรงมันนี่ร้อยรอบฟังนี่เหยียบมันนี่ได้ปะ
วิ่นวิ่นวิ่น
ไหนมันเหยียบพอดีไหม ข้างพอดีบ่ที่นี่
บอมันหัวมันจะปักครับ
เดี๋ยว
ลงแล้วค่อยออกขวา
พี่น้องครับ
ลงแล้วออกขวา
บรรยากาศสดๆนะครับตอนนี้ครับ
ได้งัดออกได้อยู่
ประมาณ 5:30
เดี๋ยว
ค้าก้อนหินทั้งหลัง
ของวันที่ 22 นะครับ
เดี๋ยว
มาเล่นกันที่
บอดึงตัวนี้มาซอยกันแล้วก็ได้แล้วนี่
สวนหลังบ้านของ หัวนะครับ
พอแล้วครับตัวนั้น
นี่กำลังจัดเตรียมจัดลายให้
เนี่ยดึงตัวนี้มาหานี่ อันนั้นบ่ให้มันคนเล่นมัน
ประธานเรานะครับ
เอาได้แล้วพอลงมา
ลงไปเลยเจ้
ลงมา
จัน
ได้แล้ว มาเลย โอเค ครับ
ช้าช้ารีบมาดันใจออกนะครับดันใจออกนะครับดันใจออกนะครับ
นั่น
โอเค
หักขวาหักขวาหักขวา
ไปแล้ววิน
เงินเนาะ
ตอนนี้หินล้วนๆนะครับ
ไปเลย ที่นี่หินอยู่แล้วดักรอไว้แล้ว
ประมาณ20 เมตรหรือ 50 เมตร
ใส่ยังไงกันนะ ปัดยังไงกันนะ
เดี๋ยวได้เอาหินออกก่อน
เราก็ถึงที่พักนะครับ
ครับผม
แต่ว่าก่อนถึงที่พักต้องไปแลกกันที่ไหนครับพี่น้อง
ถอยไปไหนเอาถอย
เขารับน้องไปนะครับเพื่อนครับ
เมื่อกี้นี่แม่
วิ่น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 ดีกว่าครับวิ่นดีกว่า
ดันเลย
ขายขาย
ลงกี่ไร่แล้ว
ขายขายขาย
บอกซ้ายไปขวาบอกขวาไปซ้าย
ลงไปใส่ดอก เบี้ยวหน้ารถผมป่ะ
ไปก้อนหิน
ไหวบ่ได้บ่ได้ก้อนหินบ่ได้
ไปถึงที่เลย
เอา เก็บ หักขวาหักขวาพวงมาลัยขวา
บ่ต้องหักบ่ถอยเจ้าถอยเจ้าเขาเกียร์ถอยเลย เออ พอโยกโยกซื้อๆเนี่ย
ว่าไปยัง
บ่เป็นหยังเดินหน้าเลยบ่เนี่ย
ดึงบินบินพร้อมบินพร้อม
นี่แม่
บินพร้อมบินพร้อม ไปเลยไปเลย
ลงแล้วลงแล้วไปแล้ว
พอแล้วเดี๋ยว
จ้ามาขิวแทะขาด
ก็เหยียบกับว่าได้ปล่อยมัน
เอาเหยียบ ดูไว้เอา
เพิ่งได้มาตอนไปทำถุงค้างเมื่อเสาร์อาทิตย์
เจ็บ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 หลายเติบอยู่ ไหวแต่ว่า เจ็บอีกเจ็บอีก โอ้ ไป
ถ้าชิดจะ ไม่เอาไม่เอา เอาไว้แบบมันห้างโลดเลยพี่